ไฟก็จะประมาณนี้นะ ผมว่าไฟมันชัดมากเลยนะ เสียบปุ๊บใช้งานได้ทันที manage เรื่องการวาง position ต่างๆ ของพวกคีย์บอร์ดเมาส์จอเจออะไรเงี้ยได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับผมตรงแผ่นรองเมาส์ EGA Type MP3 RGB Spectrum Lighting แอล อี ดี <laughs> ชื่อยาวจัด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel egazone Official นะครับผมวันนี้ผมจะมา review แผ่นรองเมาส์นะครับ ซึ่งมันก็ต่อยอดมาจากรุ่นแรกของเราเลยนะครับผมซึ่งรุ่นแรกของเราเนี่ยคือ Type เอ็ม พี วัน ตัวนั้นก็จะมีไฟ RGB เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นแผ่นเล็กวันนี้เป็น mp3 แล้วนะครับ ไม่ใช่เครื่องเล่นเพลงนะ แต่เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับผม EGA Type MP3 Mouse Mat นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับรุ่น เอ็ม พี วัน ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ทั้งในเรื่องของโหมดไฟก็เรื่องของขนาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆบ้างนะครับผมที่กล่องมันก็จะบอกนะครับผมฟีเจอร์ต่างๆของตัวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับ สิบสี่ โหมด RGB Spectrum โอ้โห ให้มา สิบสี่ โหมดเลยนะสำหรับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น Rolling Subtitle นะฮะก็คือเวลาเรากดเปลี่ยนโหมดไฟนะครับผมมันจะเป็นแบบวิ่งไปข้างหน้าวนไปเรื่อยๆนะ ต่อไปก็จะเป็น Soft Microfiber ซึ่งแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับผมเป็นพื้นผิวแบบไมโครไฟเบอร์นะครับแบบนุ่มด้วยเป็นแบบ soft microfiber นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันนะ ตัวฐานแผ่นรองเมาส์นะครับผมหรือว่าพื้นเนี่ยพื้นด้านหลังมันเนี่ยนะครับ ตรงนี้ จะเป็น rubber base นะครับจะเป็นยางนะอ่าตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะกับพวกวัตถุไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม้โต๊ะกระจกอะไรพวกนี้นะครับ สบายๆเลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เป็น plug and play เสียบปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟีเจอร์ของตัวแผ่นรองเมาส์นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆ พวก Dimension นะฮะ ตัวนี้จะอยู่ที่ขนาด เก้าร้อย มิลนะครับผม เก้าร้อย มิลคูณ สี่ร้อย มิลนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับผม ซึ่งเป็นความหนาแบบปกติทั่วไปของแผ่นรองเมาส์เลยนะครับ มาดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับผม ซึ่งแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เนี่ยขนาดใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนว่าน้ำหนักจะต้องค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำหนักของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กรัมนะครับผมก็เกือบครึ่งโลแล้วนะฮะ ส่วนสายเนี่ยจะเป็นสายแบบ ยู เอส บี นะครับ นี่เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูก่อนเลยนะฮะ อันนี้เราเสียบเสียบไว้นี่ เป็นสาย ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็เป็นหัวไมโคร เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เอาไปเสียบกับพวกคอมพิวเตอร์ พอร์ตโน้ตบุ๊ก พอร์ต ยู เอส บี อะไรที่รองรับ ยู เอส บี นะครับ ก็เอาไปเสียบได้เลย ตรงนี้เขาแจ้งว่าการใช้ไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ถ้าจะไปใช้กับโน้ตบุ๊กที่มีแรงการจ่ายไฟที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงมันจ่ายพอดีนะครับผมพอดีเลยใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆกับการใช้งานแผ่นรองเมาส์นี่นะครับผมก็คือเรื่องของ type ของแผ่นรองเมาส์นั่นเองนะครับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เป็น full speed นะครับเป็นแบบ speed นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเหมาะกับคนที่ใช้ ในการเล่นเกมยิงปืน เอฟ พี เอส อะไรพวกนี้ที่ต้องการ ดี พี ไอ ที่ต่ำแล้วก็ต้องการแผ่นรองเมาส์ที่มันลื่นไงมันจะได้ balance กันนะครับผมใช้ ดี พี ไอ ต่ำๆเนี่ยสบายๆเลยแล้วพื้นที่ขนาดนี้นะครับบอกเลยว่าวางได้ทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์จบเลยหรือว่าใครที่ไม่มีคีย์บอร์ดใช้เป็น gaming โน้ตบุ๊ก เอาโน้ตบุ๊กวางก็ได้เราจะได้ไม่ต้องไปวางที่โต๊ะเรามาดูที่ตัวแผ่นรองเมาส์เลยนี่อันนี้ผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะดูจากขนาดของมันเนี่ยด้วยตาเปล่าเนี่ยบอกเลยนะใหญ่มาก น่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ใหญ่ที่สุดของ EGA นะตอนนี้นะที่เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับผมขนาดเก้าร้อยเลยนะฮะเก้าร้อยเนี่ยคูณสี่ร้อยเนี่ยนะครับโอ้โหใหญ่มากแน่นอนแน่นอนว่าวางพวกคีย์บอร์ดได้ เมาส์ได้แน่นอนนะครับผมหรือว่าจะเอาจอมาวางตรงนี้ก็ยังเหลือๆนะเท่าที่ดูนะครับส่วนในเรื่องของพื้นผิวเนี่ยถ้าเอามือไปสัมผัสเนี่ยกับพื้นผิวมันจะออกสักสักๆหยาบๆหน่อยนะครับผมเนี่ย อ่าลองฟังเสียงดู เนี่ยถ้าเอามือไปมันจะเป็นอารมณ์แบบ tactile นะแบบว่าเราสัมผัสแล้วแบบรู้สึกได้ว่ามันหยาบอะ ตรงนี้ถ้าเอาเมาส์มาวางนะครับผมมันก็จะแบบแบบ คือมันหยาบอะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโหมดไฟนะครับที่บอกไว้นะครับก็คือสิบสี่โหมดนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูไฟกันนะอันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะฮะไฟก็จะประมาณนี้นะผมว่าไฟมันชัดมากเลยนะคือ มันไม่มันเหมือนจะไม่มีหลอดไฟเลยนะฮะมันเหมือนเป็นแบบเป็นเส้นเดียวกันอะทั้งหมดอะ แล้ววิ่งทั่วแผ่นรองเมาส์เลยนะครับ กดอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนสิบสี่โหมดไฟเปลี่ยนไปนะฮะไฟชัดมาก นี่หูอันนี้สวยสวยมาก สิบสี่โหมด เราชอบแบบไหนก็เลือกไปเลยฮะ อันนี้มันก็จริงๆแล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างบรรยากาศในการใช้งานในการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแหละสำหรับบางคนก็อาจจะไม่มายถ้าไม่ชอบเราไปเลือกใช้กันเองเลยนะ กดวนไปเรื่อยๆเราชอบแบบไหนก็กดไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโหมดไฟนะครับนี่สวยมาก แล้วมันก็แบบ มันงอแบบงอได้เลยอ่ะเนี่ยม้วนอย่างเงี้ยม้วนอย่างเงี้ยมันไม่พังอ่ะมันไม่เป็นไรเลย ดีมากนะครับผมแล้วก็ผมชอบมากๆคือมันเป็นแผ่นรองเมาส์ที่เกลี้ยง เกลี้ยงนี่หมายความว่ามัน ไม่มีลายมันไม่มีลวดลายอะไรบนบนแผ่นรองเมาส์เลยนะครับนอกจากโลโก้ของ อี เจ ที่อยู่ตรงมุมนี้ ใครที่ชอบแบบมินิมอลโต๊ะ clean clean สะอาดสะอาดอะไรอย่างนี้นะครับก็แผ่นรองเมาส์ตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะมันแบบไม่ลายตาอะไรนะครับผมมันก็มีแค่โลโก้ตรงนี้ส่วนในเรื่องของ rubber base ก็ทำหน้าที่ออกมาได้ดีนะมันเกาะหนึบมากๆเลยนะฮะอันนี้ผมบอกไม่ถูกแล้วก็ตัวขอบเป็น เขาเรียกว่า เย็บขอบมาให้นะครับผมเขาเย็บขอบมาให้ ซึ่งถ้าเป็นแผ่นรองเมาส์มันจะมีหลายแบบนะแผ่นรองเมาส์ที่เย็บขอบกับแบบไม่เย็บขอบ แบบเย็บขอบเนี่ยจะมีอายุการใช้งานที่นานกว่าแบบไม่เย็บขอบนะครับผมก็ลองไปดูนะ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ไม่น่าเชื่อ มันรับประกัน สอง ปีครับ เป็นแผ่นรองเมาส์รับประกัน สอง ปี ใครมีปัญหาอะไรที่เกิดจากโรงงานก็สามารถเอามาเคลมมาเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ เรามาลองกับเมาส์นะครับ ซึ่งเมาส์ที่ผมเอามาลองใช้นี่ก็คือรุ่น เอ็ม เซเว่น นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตไม่เสียบ ยู เอส บี นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าการใช้งานเมาส์เนี่ย บนแผ่นรองเมาส์ EGA Type MP3 มันจะลื่น speed แค่ไหนนะครับ นี่ สังเกตที่ที่ตัววิดีโอมุมบนนี้นะฮะ ลื่นนะ ลื่นมาก อ่าแล้วเนี่ย เราจะมีพื้นที่ในการกวาดเยอะมากนะครับ ถือว่าโอเคนะ มันจะสักๆให้ให้สัมผัสว่าเราได้กวาดเมาส์จริง ๆ มันดีตรงนี้แหละ คือเวลาเราวางเมาส์บางคนมันจะวางเมาส์ไม่เหมือนกันอย่าง บางคนเขาก็จับ ยกข้อมือบ้างบางแต่ส่วนใหญ่ก็จะวางกันอย่างนี้ นะอ่าแล้วเวลาเรากวาดเนี่ย คือมันรู้สึกเลยว่าเรากวาดจริง ๆ กวาดเมาส์จริงๆอ่ะคือมันไม่ได้ลื่นวึบไปเลยนะฮะ อันนี้คือแบบ เห็นไหมมันจะมีเสียง เนี่ย โหดี แผ่นรองเมาส์นี่ดี ดีจริง ดีจริง แล้วก็มีกิมมิคเป็นไฟด้วยนะฮะ มันก็มันก็เลยทำให้บรรยากาศการใช้งานในการเล่นเกมคือมันแบบ มันดีขึ้นมาเลยนะฮะ feel good เลยอันนี้อ่าอันนี้ผมเอาคีย์บอร์ดมาวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดรุ่น เค ทรี บางคนเขาเขาเล่นเล่นอย่างนี้กันไงเออหรือว่าบางคนเขาเล่นอย่างนี้กัน เนี่ย เหลือเหลือ เหลือจัดเลยนะฮะ แล้วถ้ายิ่งเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งทางเราก็มีขายเหมือนกันนะสำหรับ EGA Type เค โฟร์ เนี่ย ก็จะเหลือพื้นที่อย่างเงี้ย เยอะกว่าเดิมอีก อันนี้สุดยอดเลย เพราะว่าด้วยความที่แผ่นรองเมาส์มันมีความกว้างความใหญ่ขนาดนี้นะมันสามารถทำให้เราเนี่ย manage เรื่องการวาง position ต่างๆ ของพวกคีย์บอร์ดเมาส์จอเจออะไรเงี้ยได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะสำหรับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการ review นะครับผมแผ่นรองเมาส์ EGA Type MP3 RGB Spectrum Lighting แอล อี ดี ชื่อยาวจัด ใครที่ชื่นชอบแผ่นรองเมาส์ของ EGA เนี่ยนะครับผมก็มีให้เลือกตั้งแต่รุ่น เอ็ม พี วัน เอ็ม พี ทู เลยนะครับผมจนไปถึง เอ็ม พี โฟร์ เราก็ไปเลือกใช้กันเองตามความสะดวกหรือถ้าใครที่ชอบแบบว่ามีไฟ RGB แล้วขนาดใหญ่ ๆ อย่างนี้ ผมแนะนำเป็น เอ็ม พี ทรี ถือว่าโอเคเลยนะฮะ แล้วก็กำลังมองหาแผ่นรองเมาส์แบบ speed ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์เลยกับราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับผมถ้าเทียบกับคุณภาพเนี่ย แล้วก็รับประกัน สอง ปีด้วย โหพิเศษขนาดนี้คงไม่มีอีกแล้วนะครับผมใครที่สนใจสินค้าตัวนี้ สามารถสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ได้แล้วนะครับผมที่เพจของเรา EGA Zone Official นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับผม egazone นะครับ แล้วก็มี TikTok ของเราด้วยนะครับ egazone official นะฮะเข้าไปติดตามเข้าไปดูคอนเทนต์ใหม่ๆกันได้นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ